เมื่อพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชหายสาบสูญไปแล้วนั้น พระราชโอรสพระนามว่าพระหน่อแก้วยังทรงเยาว์วัยอยู่ พระยาแสนสุรินทร์ขวานฟ้ากับพระยาศรีหราชแย่งกันสำเร็จราชการแทน พระยาแสนสุรินทร์ฆ่าพระยาศรีหราชตายจึงขึ้นครองราชย์พระนามว่าพระสุมังคลโพธิสัตว์ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อมาพม่ายกทัพมาตีเวียงจันทร์จับพระสุมังคลโพธิราชกับพระหน่อแก้วไปกรุงหงสาวดี และตั้งเจ้าอุปราชอนุชาพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชขึ้นแทน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสอง มีคนอ้างตนว่าเป็นพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่หายสาบสูญไปนั้นเกลี้ยกล่อมประชาชนลาวตอนใต้หลายหัวเมืองและยกทัพมาตีเมืองเวียงจันทร์ พระเจ้าแผ่นดินสู้ไม่ได้จึงหนีขึ้นเรือไปทางเหนือแต่เรือล่มจึงพิราลัย พม่าจึงส่งกองทัพมาปราบจลาจลเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม และตั้งพระสุมังคลโพธิสัตว์ขึ้นครองเวียงจันทร์อยู่ได้สองปีก็สิ้นพระชน พระยานครน้อยราชบุตรจึงขึ้นครองราชแทนแต่ไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมเสนาบดีท้าวพญาทั้งหลายจึงทูลพระเจ้ากรุงหงสาวดีพระเจ้ากรุงหงสาวดีจึงเอาตัวไปเมืองพม่าและไม่ได้ตั้งใครขึ้นแทน เวียงจันทร์จึงว่างกษัตริย์มาแปดปี บรรดาหัวเมืองต่างๆก็แยกตัวออกปกครองตัวเอง ลุถึงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ท้าวพญาเมืองเวียงจันทร์จึงขอพระหน่อแก้วราชโอรสของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกลับมาปกครองเวียงจันทร์ซึ่งตรงกับแผ่นดินไทยในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อพม่าพ่ายแพ้แก่ไทยในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ลาวจึงประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นแก่พม่า และพระหน่อแก้วพิราไรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไม่มีผู้สืบสันตติวงศ์ เสนาอำมาตย์จึงอัญเชิญเจ้าวงศ์ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชขึ้นเป็นกษัตริย์ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ทรงพระนามว่าพระเจ้าวรวงศาธรรมิกราชมีพระราชโอรสสามองค์คือเจ้าอุปยุวราช เจ้าหม่อมแก้ว และเจ้าหม่อมชัย ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ มีผู้ยุยงให้พระเจ้าวรวงศาธรรมิกราชกับเจ้าอุปยุวราชผู้เป็นราชโอรสแตกคอกัน จึงเกิดรบกันขึ้นเจ้าอุปยุวราชกระทำปิตุฆาตลูกเจ้าหลานเธอถูกฆ่าทิ้งเสีย ปลายปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า พระอุปยุวราชขึ้นครองราชอยู่ได้หนึ่งเดือนก็สวรรคต ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เสนาอำมาตย์ทั้งหลาย จึงยกพระยามหานามขึ้นครองราชย์พระนามว่า พระเจ้าบัณฑิตโพธิสาร ของราชสมบัติได้ห้าปีก็สวรรคต พระหม่อมแก้วพระราชโอรสของพระเจ้าธรรมิกราชขึ้นครองราชย์แทนอยู่ได้หนึ่งปีก็สวรรคต พระราชโอรสของพระหม่อมแก้วไม่ปรากฏพระนามก็ขึ้นครองราชย์แทน ครองราชสมบัติได้สิบสองปีก็สวรรคต เจ้าตอนคำพระราชโอรสก็ขึ้นครองราชย์แทน เจ้าตอนคำนั้นมีพระราชโอรสสามองค์คือ เจ้าชมพู เจ้าบุญชู และเจ้าสุริยวงศา ส่วนเจ้าวิชัยพระอนุชาเจ้าตอนคำมีโอรสสององค์คือ เจ้าบุและเจ้าสร้อย ครั้งเจ้าตอนคำพิราลัย เจ้าสุริยวงศาได้ครองราชสมบัติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ทรงพระนามว่าพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชบรมบพิตร พระเจ้าสุริยวงศาร้อนตัว เกรงจะถูกชิงอำนาจเพราะมีอาวุโสน้อยที่สุด จึงขับไล่พระเชษฐาทั้งหมดเสียจากเมือง เจ้าชมพูและเจ้าบุญชูหนีไปอยู่เมืองเวียด เจ้าบุหลบไปอยู่เมืองนครพนม เจ้าศรีวิชัยหลบหนีไปอยู่บ้านสะพือหลวง หรือบ้านสะพือกุศกร อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบัน